สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับช่องบ้านสวนเพียงพอใจนะครับ มื้อนี้ผมมา ตามหารถเกี่ยวนะครับรถอ้ายอยู่บ้านนะครับเดี๋ยวลงไปเกี่ยวข้าวนาเจ้าของมื้ออื่นนะครับ เพราะว่าข้าวมันเหลืองไปแล้วนะครับ เหลืองเต็มทุ่งแล้วเบิ่งทางนี้ก็เหลืองเต็มทุ่งนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมานำเอา โทรมาเพิ่นก็ว่ามีแต่สิไปสิไปนะครับ ก็ต้องบ่โทรแล้วขี่รถมานำเองเลยนะครับ ไปเดี๋ยวขี่ไปเบิ่งพอเห็นรถ แก่เพิ่นแวบๆจอดอยู่นี่อยู่รถคันเขียวที่เพิ่นใช้แก่นะครับนี่ครับ เห็นแวบๆอยู่นี่แต่ว่ารถเกี่ยวจักอยู่ไสว่าอยู่เทิงดอนว่าซั่นเด้ เทิงดอนก็สิอยู่ในดอนนี่ตัวเนาะแถวนี้ตัวเนาะนี่ครับรถเกี่ยวเพิ่นรถแก่ เพิ่นมีรถรถเกี่ยวเพิ่นก็สองคันนะครับคันหนึ่งก็อยู่อีกฟากหนึ่งผมมานำอีกคันหนึ่งคันใหม่เพิ่นนะครับ คันเก่าเพิ่นเกี่ยวอยู่ทางคลองทาง บ่แล้งนะครับ คันแม่นบ่ได้คันนี้ก็น่าจะไปบอกคันนั้นนะครับ ว่าเบิ่งคันนี้ก่อนว่าอั่น เพิ่นอยู่ไสว่าได้ยินว่าอยู่เทิงดอนนะผมก็สินำไปเทิงดอนครับ ครับเบิ่งแดด แดดก็ร้อนลมก็เย็นนะครับ พัดลมพัดวีวีนะครับหน้า โอ้หอมผักขะหญ้าไปใส่ซุปเห็ดเบิ่งเด้เนาะผักขะหญ้านี่เนาะ หอมขนาด สวนกล้วยเพิ่นครับ โอ้กล้วย อ่านี่ไผมีสวนมีรั้วก็เลี้ยงควายงามโอ้เถิกใหญ่ ตอนนี้ควายแฮ่งกำลังเป็นราคานะครับควายใหญ่ควายงามเป็นราคาเลย ว่าอยู่ไสน้อทางโค้งบ่ต้องโค้งว่าซั้นเดะตรงลงไปโลดว่าซั้นสวนยางอยู่ไสน้อ ลงไปนี่บ่น้อ แม่นอยู่ดอกมั้งนี่เห็นรอยรถเกี่ยวนำรอยเอาเด้อครับ โอ้เย็นดีเนาะอยู่สวนอยู่ทุ่งนี่เนาะ อยู่ไร่อยู่ทุ่ง นำหารถเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวก่อนครับข้าวมันสิหักคอรวงมันสิ สุก คาต้นเบิดแล้ว ทางใดน้อบาดนี้ ทางนี้บ่น้ออ๋อ โอ้เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วรถแก่เพิ่น ว้ายพญารัตเจ้ามานอนอย่างนี้นี่ ฮะ
ถ่ายรูปเอาเนี่ย
น้ำรถคือกันเลยนี่ก็เลย เป็นตะเหลียวง่ายปะล่ะ
ห้องในเข้าปีบ่หรือ
ไปเกี่ยวเขาให้แน่มืออื่นน่ะ เออเดี๋ยวมันเป็นหยัง เอา
ได้เลย
รถเกี่ยวตายนะครับ ช่วยแล้ว เฮ็ดจังได๋เฮาสิได้เกี่ยวเขาบัดนี้ เป็นหยังล่ะครับคือจอดบัดนี้ จอดสามมื้อล่ะ ปาดตะนาย ครับ ซุปเปอร์จิ๋ว จอดสามมื้อแล้วว่าซั่นเออ มันเป็นหยังเนี่ย
ปั๊มปั๊ม
ครับ ปั๊มเสียว่าซั่นเด้ เฮ็ดบ่ได้เลยติ
แต่เขาเอาปั๊มไปอยู่แต่ว่าเขาสงสัยกองเดียวนี่อ้ายว่ากองอ่ะ
กองหยัง
กองให้โลลิก
สัมผัสนี่ครับคนขับ ปีนี้ว่าสิมาขับซอยเพิ่นแหละค่าลูกก็เลยบ่ได้มานะครับ
พ่อลูกอ่อนอย่าเว้าดู
พอลูกอ่อน โอ้ ข่อยว่า เกี่ยวบ่เกินสามปีนี่เฮ็ดรถเกี่ยวเขาเองเลยเป็นหยังล่ะ
เฮ็ดอยู่
เออมันได้ซ่อมดีปะนี่
อืม
โอ
ใน้ใจก็ว่าอยากซ่อมละ
รถใหม่เด้นี่ครับ อีที่สอง โอ้ยมันสิเกี่ยวเขาอื่นบ่ได้เกี่ยวแล้วเนาะ ซุปเปอร์จิ๋วยังถ่าอยู่บ่อยากเอารถทางอื่นได้เดี๋ยวนี้ สิเอารถเจ้าของ นะครับ ว่าสิขึ้นทั้งรถเกี่ยวรีวิวจักบาทเด้อว่ะวุ่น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  บ่ได้ขึ้นแล้ว นี่ครับ เสี่ยบี้นะครับเจ้าของรถเกี่ยว เอาให้ยังอ้อมเบิ่ง
เสียขาดเบิดแล้วดากระดาขาด
ซุปเปอร์จิ๋ว คันนี้จักล้านกว่าคันนี้
เกงในก็สิขาดแล้วตัว
ฮะ จักล้านคันนี้
สองสอง
สองล้านสองนะครับ นี่ครับ
เนี่ย
รถคันละเป็นล้านสองล้านแอร์ก็บ่มี
นี่ว่าว่า เปิดเปิดเปิดลำโพงฟังมันฟังน้ำ
แอร์ก็บ่มีนะครับรถคันละสองล้าน สามล้าน
บัดนี้เปลี่ยนกองขันกองตัวแรกมันว่า ขันกองตัวแรกออกตัวนี้ อ่า
ฟังเพิ่นซ่อมรถนะครับ
น้ำมันน้ำมันกองตัวหนึ่งจิไหลไหลโจกออก แต่อีกกองตัวหนึ่งจะบ่มีเลยแห่งแก๊บแป๊บ อ่าแล้วบัดนี้
ครับ
แล้วบัดนี้เปิด
พี่ไปซื้อ
เปิด
ของลูกน้อง
เปิดไอเปิดเมาให้ให้เราลิก บาดนี้ เปิดไปทั้งสองตัวนี่เปิดไว้นี่ไหลโจกโจกแต่มือเศร้าเนี่ยมันบ่มีเลย ไหล แมน แมน
ครับ
อืม
เขาเหลืองเต็มธงแล้วนะครับแต่ว่ารถเกี่ยวผัดจอดว่าซั่น
นี่ก็เหลืองที่กันล่ะนี่
เออโอ้รถกระเหลืองเขากระเหลือง จอด
มือว่านี่คนก็ใส่เสื้อเหลือง
เอ้ยครับหน้าผู้ใดอันนี้
ลักหน้าไว้ล่ะ
ว่าจะเอาไปลงทางผุดไหมลงทางผุดมันหลายธงเลยธง ซุ่มใหญ่หมอนซุ่มเหมือนนั่นเนี่ยหลายคนโอ้เขาเจ้าถุง
สิไปทางนั้นหาเดี๋ยวนี้
เลี้ยวเลยมันบ่นี่
ว่าแล้วว่าจะหัวเสียบลงสามให้
บ่ตายเลย โอ้ย
บอกว่าเปลี่ยนกล่องเบิ้งแต่แรกแล้ว
มันเป็นน้ำอีหยังบัดนี้ ฮะ
กูว่าของตันยังว่าลูกหนึ่งแต่ยังบ่เสีย
บัดนี้
มันมันอยู่ไปข้างนึง มอเตอร์ก็บ่เสีย
มอเตอร์ทั้งไตที่เปลี่ยนพี่กายนี่
เออซับเบิ้งแล้ว
อืม
เอาข้างที่มันเสีย มาใส่ข้างตัวดี
อืม
หมุนเอาข้างตัวดีไปใส่ตัวเสีย บ่หมุน บาดนี้มิดจีดี ลือฮอดปั๊มบาดนี้ กูว่าแล้วเส้นผมบังภูเขา
อืมจอดอีกจักมือเป็นหยัง
เฮ้ยบ่บ่พอแล้ว
เดี๋ยวจักไรล่ะเนี่ย
โอ้ยฮอดได้ลงบางใดนี่สิจักไร
ว่า ตั้งแต่เกี่ยวมานี่ไหม
ร้อยกว่าสองร้อยนี่
เออ ขึ้นดีอยู่แต่ว่าขั้นบ่ได้จอดก็สิหลายไรเลยเนาะ
โอ้ยเบิดแล้วเรื่องนึง
เนาะ โอ้ย อบต.ต่ำบ่ได้มาติจ้ะ
มานอนเฝ้ารถอยู่นี่เด้
ว่าเห็นอยู่แวะอยู่เฮือนอยู่ซุ่มข่อยอยู่เฮือนเมื่อคืน
โอ้ยโอ้ย
นี่ครับ
สั่งให้นอกว่าเรื่องฮอดปั๊ม
สู่พญาเขียวไปได้เนาะ
ที่เขาน่ะรอดกว่า
พญาเขียวไหลลืดๆดิ ครับ
บอกว่าให้เปลี่ยนของเปลี่ยนของเบิ่ง
ทางนั้นเพิ่นก็มาเฝ้ารถคือกัน เฝ้าบ่ได้ดอกเดี๋ยวผมสิโจมไปนำอยู่นี่ หน้าผมสิบ่แล้วคือกัน มีหนูไว้พี่พี่นี่เกี่ยวเขามาเนี่ย
ว่าได้กินน่ะเด้
จักตัว
ตัวนึงแล้วก็ไปปล่อยอยู่ที่ที่หาตัวแต่ว่าบ่ได้จอด
ห่วยคือบ่เอา คันใดก็มาปั่นแหน่โทรบอกแหน่สิขี่รถมอไซค์มาเอาดอก
แล่นบึ้ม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 ไปมัน ออกมา
นะครับ เลี้ยวแล้วละมื้อนี้ คือสิบ่ได้เกี่ยวดอกมื้อนี้ มื้ออื่นนี่ได้ไปบ่นี่ คันซ่อมได้นี่ได้ไปให้บ่นี่
ถามฟังขึ้นแล้วนี่
ฮะ เอาคือจะข้ามไปพุ่น
ในรถลากไป
คันเพราะว่าไปทางพุ่นเพิ่นสิท่าหลายคนอยู่เด้มื้อสองมื้อนี่ ทางหน้าพุ่นไหม หน้าผู้ใดอยู่ทางนี่ บ่แม่นพุ่นแม่น้องม่นพุ่นไหม เออ คันไปคันไปหนองมันมันได้เบิดทางนั่นเลยเด้เบิดเวิ้งนั่นเลยเด้ บ่อยากเอารถผู้อื่นมาลงนะอยากเอารถเจ้าของมาลง ครับเบิ่งเขา ห่วงไง ฮะ ห่วงไงห่วงงามนะครับ เขาอีเตียบ่นี่ แม่นตะกี้เนาะว่าเกี่ยวเขา เกี่ยวมือนะครับเขาลมมาได้ก็ได้เกี่ยวผมก็ได้เกี่ยวอยู่เด้มีซุมือนี่แหละ ง่ายเนี่ย เดิน ใส่รถเกี่ยวไปตากกอกกระสอบรถ ครับ เห็นแดดจังซี่ก็บ่แม่นสิร้อนเด้อครับลมพัดเย็นวีวี กราบซะก่อน ติดตึมรถคันกราบแล่นหินหันไวๆ มันเป็นน้ำเจ้าบ่กราบ <laughs> พวงมาลัยไหว้เพิ่นเหล้าขาวเทลงไปตัว ซื้อเหล้าขาวขวดใหญ่มาลงทงใดก็เท จักเปียกลงทงใดก็จักเปียกตัวละ <laughs> บ่แม่นเจ้าของนาเพิ่นเมาบ่ซั่นน่ะ ให้เพิ่นกินหลายๆ
เมาแล้วลืมข้าว
เออ นี่นะครับพี่กายนี่ เปลี่ยนปั๊มสองตัวนี่ ผมก็มามุดซอยเพิ่นอยู่นี่แหละพี่กายนี่
มอเตอร์มอเตอร์
เออมอเตอร์สองตัว บัดทีนี้บ่เป็นมอเตอร์ จักเป็นน้ำหยังเป็นน้ำกรองบ่บัดนี้
กวางกันแล้วเหรอ บาดสร้างลือปั๊มกันแล้วบาด
มุดเขาในนี่ก็ได้มุดนะครับพี่กายนี่
กวางตันบัดนี้เพิ่นมาลือปั๊มบัดนี้ โอ้ประกอบปั๊มนี่ก็เครื่องมือเด้อ ปั๊มแปดนี่ เอาออกไปละตัวหนึ่ง
ลื้อเฮ็ดหยัง
เอา
ว่าปั๊มมันบ่ดัน
เออมันบ่ไปข้างเด้เพิ่นเอาปั๊มไปให้สร้างเขาเบิ่งให้
ปั๊มบ่เป็นหยังบ่บัดนี้
เพราะว่าปั๊มบ่เป็นหยัง แต่ว่า กวางมันตันเด้อ
มันมันเป็นนำหยังเติมน้ำมันเก่าเข้าไปบ่หรือจั่งใด
ก็บ่ฮู้น้ำมันเก่ามันก็อาจจะมีผลอยู่แต่ก็บ่หลายดอก
คือว่าเติมได้ยินว่าเติมน้ำมันเก่าเข้าไปว่าซั้น
ก็นั่นล่ะเราไปซื้อมาบัดนี้บอกว่าจะซื้อมาอีกเด้อ
เออของใช้แล้วเนาะ
มันอันเอาของมาขายน่ะแหม
แม่น ของมันก็สิส่ำใด พี่เจ้านี่คือ ใจการ
บริหารบ่ได้เรื่องเลยว่ะ
<laughs> ซุปเปอร์จิ๋ว เกี่ยวสองมื้อจอดสามมื้อบ่ไหวเด้แนวนี้ ว่ามันกำลังเกี่ยววุ่นๆอยู่ซั่นเด้นี่ขี่มอไซค์ลงมาเบิ่งกันนะวะ ซ่อม
ว่าว่าว่าของปลายวันไว้ แต่คือว่าปลาปลาพระมีพ้นจนมุนปุ้ย
อิหยังพญารัต
บ่ได้กินแล้วเนาะข้ากูปีนี้มันว่าไปเยอะพ้นเพิ่นปลูกไปเซาเฮือนอยู่เนาะ ไปปลูกแคมป์ไว้ เอาคนงานไปอยู่ เฮ้ย
ลุงกลับมานอนอยู่นี่แต่มื้อคืนนี่บ่
นอนอนก็ปงบ่ได้ สิซับเอาต้มไก่ก็ซับบ่ได้มันเพราะมันหมุนคักโพด
เลือกหัวก็ออกมา
โอ้ไปลงของตัวนี่วะ ว่ามึงอย่าไปย้ายมึงนี่
อิหยัง แล้วเบิ่งบ่เป็นดอก
อยากอยู่ไผอยู่มันไปงานแถวภาคใต้บ้านนี่ พอหมอกแงก
ฟังนะครับฟังผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
ไปทั้งคนไปลงของหมด บักเล็กเคยเป็นบ่บักเล็กเอา ไปติดที่พรอยู่พวกแข้ง มาแต่ละเช้าเอาโง่มาแต่ละหน่วยบักเล็ก บักสวนก็พ่อบักสวนบาทนี่ไปงานน้ำฮ้อน สมัยตะกี้มื้อละห้าสิบบาท อยู่น้ำกินน้ำแล้ว เอาน้ำซาปลาเลี้ยงโอ้
เว้าเล่นเว้าหัวกัน
บักเล็ก ไปที่สาวอยู่ห้องแข้งเว้ย ไปกูมือกูมืออีห่าน่ะงามอีหลีเลยห่าขาวจนพุ่นอยู่ บัดมาเฮือนตีบาทนี่ อีทินโยนกระเป๋าให้ไปใช้ไปโหลดมาซะ บักเล็ก บักเจ้าหนูบักสวนบาทนี่ จักลูกไผเมียไผก็หูจักช่วงนั้นโอ้โซลมุนนี่หลี บอกวันจะเอาปืนมาให้เว้ย ที่เล็กรุ่นนี้บอกวันนั้น เชี่ยวกันอยู่หั่น เอาปืนมาให้เอาเอาเอาไว้ป้องกันตัวว่าซั่น
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่เนี่ย
เขาอยู่มาขาตัวนี่เว้ย
เจ้ากินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ว่าขาขาหลดวันบ่กล้าขาดอกวะ
ผู้ใดจกมาส่ง
สมัยที่กินเล่นปืนลูกซองเนาะบอกวันก็เอาปืนนี่มาให้เว้ย
อ่าเก็บ
มันคนผู้ชายที่มันธรรมดาเด้อ
นี่ แนวเสื่องแนวสั่นนี่ตัวนี้โอ้บ่ธรรมดา
ก็หามไทยกามัน
เสี่ยบี้โอ้ยท้ายรถ
จับ
บ่กล้าจับข่อยดอกนี่มันจังถือก ของคู่กันกับยายรัดนะ
นี่ล่ะ เฮ็ดบ่ถือ
ถือ
ตั้งซื่อๆบ่ลิ้นน่ะเฮ็ดบ่ถือก
โอ้บ่ถือ
รับคำเขียนเห็นบ่บ่ถามคิว
<laughs>
บ่กล่าวบ่กัน
เออ อย่าโดดแม่นบ่
เออ
ต้องไปเทื่อละหน่อยแม่นบ่ห้ามโดดหน้าโดดหลัง
เออต้องไปได้หน่อยเล่มไป
ตอนเช้านั่นสอมสอมคนละ
คือตัดผมนะ ตัดตัดผมนี่ค่อยเล่มไป
ปัญหาบ่ครับตอนที่สอมอยู่น่ะนะมือมือเช้า
นะ มือก่อนที่จอดซ่อมช่วงลงที่แรก
ลูกปืนอันอันนั้นแตก
หนองสะอาดนั่น
ลูกปืนเอาลูกปืนอัน เฟื่องตีกลับแตก
โอ้ นี่บ่เกี่ยวกันนั่นหรอครับครับอันนี้
บ่บ่ครับ
อยู่ใกล้หม้องเก่าโพดว่าพี่กายนี่จอดอยู่ฟากนั้น
ลือฮอดปั๊มบาทนี่ บาทไปหาสร้างเขาว่าบ่เป็นหยังบาทนี่
เอา
อืม
เออ มึงเบิ่งกวางดูเอาไปเอามากวางตันคือนี่ โอ้ยงานเขาเลย
อืม บ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อแม่นบ่
บ่เปลี่ยนให้กูบอกว่าซื้อมาเปลี่ยนดูสองอันนี่
เปลี่ยนบ่แม่น
กูว่าตะกี้กูว่าเสียสามล้อไป
แต่ขนาด
ไปซ่อม
แต่ขนาดเราเปลี่ยน
เลี้ยวเบิดปัญหาแล้วบ่เป็นหยังเหรอวะ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหยังเราก็ยังเปลี่ยนกรองเป่ากรองเนาะแม่นบ่ล่ะรถธรรมดาก็ได้อันนี้
วันนี้รถกูสตาร์ทได้ แจ๊กย้ายไปแก้ไขวิธี
รถ
รถพ่อภาค
ใด
มันแฮ่งใช้งานนำขี้
ใต้เขา
สตาร์ทได้
ฝุ่นบัดนี้
รถพ่อภาคใต้เขาก็เป่าเสมอเลยบ่
แม่น
ยังเป่าเขา
ก่อนเขาสิลงงานเขา
บ่แม่นกวางแตก
เจบีอย่าขาด
บ่อั่นกรองไฮดรอลิกเนี่ยปีละเทื่อโลด
ขัดจอดอัดรถเจบีเนี่ย
แม่น
ไม่โคเขาบ่ได้ขาดเด้แต่ละมื้อยามมื้อเช้ามาเขาสิอัดเจบีตลอดเลย
จอดคืออัดแล้วเนาะ
ไวเลอร์บ่ดี
ตักมาหน่อยครับ
เขาอันนานแล้ว
ผู้ใดเป็นออยเลอร์
เขากดเปอร์เซ็นต์แล้วไวเลอร์
สุวิทย์
อืม
ไล่ออกแล้วบ่
กดแล้ว
ว้ายปลดอีกแล้วเฮ็ดงานได้จักมื้อก็ปลดแล้วเลยเร็วแท้
หัวกลางอากาศบ่
ฮะ
เฮ็ดงานได้จักมื้อคือปลดเร็วแท้
ใส่เฮ็ดยังจวด
ไอ้ไส้บ่มาก่อน
เด้ใส่
มื้อละสี่ร้อยบ่ยังบ่ได้ยัง
มาแทนบ่บัดนี้
บ่ได้เฮ็ดหยังก็นั่งเบิ่งเขาขึ้นบ่ขึ้นแค่นั้น
เออ
ไอ้ไส้มาแทนบ่บัดนี้
ยามรถเสียก็เออเบิ่งซอยกันก็
อืม ออยเลอร์
มันบ่ได้เมื่อยปานนั้นเด้บ่ได้ ขึ้นเทิงรถตลอด รถจอดน้ำมันเปิดฝาเติมมันตัว
อืม
ไม่ยากหยัง
โอ้ยพี่กายนี่
มันยากแบบนี้ล่ะนี่แบบที่มันจอดอยู่นี่ <laughs> สามมื้อยังบ่ได้นอนอยู่นี่ ทึ่งขับทึ่งซ่อม
เอาเขียวก็อยู่หน้า
ตาย
ขั้นนี้เพิ่งเอามาใหม่เลยนะครับเนาะมันบ่
พญโบซั่นตั่ว
มาปีกายนี่ครับ
ที่กายนี่
อืม
เออ เหนื่อย
แสดงว่าพ่อน่ะก็สิมา
มาเอาปั๊มครับ ประกอบปั๊มแล้ว
เอาปั๊มไปใส่บัดนี้ว่านอน
สว่าง
สว่าง ร้านเด้
นั่นยังมุกใหญ่ๆมันบอกว่ามอเตอร์บ่เสียเมื่อวานนี่ก็เอามาใส่ก็แม่นความมัน
บัดเอาปั้มไปสองว่าบ่เสียว่าสิ
เอาก็สิมาฟังเฮียรัฐเว้าซะเว้าซะบัดนี้
นี่
บอกว่าคือมีเงินบ่ซื้อแต่รถเกี่ยวหยังวะ
<laughs>
ซื้อรถเก๋งกับอีน้อยๆ
ซื้อรถเก๋งก็อีหน่อยขี่รถ
เอาไปมาแต่กองตันกองนะครับพี่
แม่นครับอยู่ข้างนอก
<laughs>
โอ้ยพากันดื้อ
เสียหมองบ่สิอัน
เพิ่นบอกโยมขึ้นผู้ว่าเส้นผมบังภูเขาแน่นอน เออก็แน่นอนอยู่บอกว่ากองก็ไปซื้อกองมาเปลี่ยนซะก่อน
นี่
เอาสร้างมาเพิ่นว่า
ขี่ อีน้อยๆขี่รถเก๋งนำน่ะโอ้ยมีแห้งว่าซั่น มันบ่ได้ซุ่นสร้างได้ว่าแต่เด้งเฮียงข้าง
โอ้ย
<laughs>
เสียหลายกว่ารถเกี่ยวพุ่นล่ะนั่น
อันนี้ อันนี้คันละสองล้านแอร์ก็บ่มีติ
เฮ้ยแดดก็ได้ตากมา
ตายไปสิได้หยังเราต้องอาศัยความสุขเนาะ
แต่ว่าต้องใจรักเด้ขึ้นไปน้ำมัน
<laughs> จังซี่แหล้วตายยางอยู่นี่แหล้ว
ฉันเข้าใจผิดซื่อๆ ซ่อม
คือหมอนี่ล่ะสร้างมาเมื่อวานกัน
อืม
สันนิษฐานไปจกหน้าจกหลังโอ้ยมอเตอร์แน่นอนพี่ฟันธงคุณว่า
ว่า
เออเดี๋ยวผมสั่งลูกใหม่มาให้โอ้
แต่แล้วเพิ่นสิขาย เพิ่นสิขายให้เฮาเอ้ย
ยหาหัว
ซุ่มใดซุ่มร้านเขานี่บ่
ว่าสร้างสุพรรณ
บ่
ไขน็อตออกตัวเดียวจกเบิ่ง มอเตอร์พังพี่แน่นอนโอ้ย
เอา
เดี๋ยวปีน
บ่แม่น
โทรโทรบอกช่างเขามาบ่
ตังนี้
ฮะ
เหมือนทุกข์แต่มึงได้ฟองปวดหมอง <laughs> ใบหน้าใส่บาดเด้
ปวด ปวดเบิดทุกคน จะได้กินยาซาลาเอาเมื่อวานนี่เอา
โอ้
อันนั้น ร้านเพิ่นจนหัวขวนเนาะโอ้มึงจะได้กินยาน่ะแก้ปวดหัวพุ่นเตี้ยเนาะโอ้บ่ไหวเลยแม่วะ
กูเบิดดอกเป๊ปซี่สองแสนมาหั่นไงเฮ็ดไหนน่ะจนได้ขายงัวบักดีทิ่ม
อืม
จะไปยืมเงินได้เบิดสองแสนเบ็ดเสร็จเรียบร้อย
ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็ว่าสิขายแต่งเมียบัดผู้สาวผัดมาซ้ำบัดนะ
เออ
ว่าสิขายแต่งเมียใหม่เพิ่นว่าว่าคั่นนี่นะ <laughs>
เอาไฟไปนี่ล่ะไง
กูว่าสิขายงัวแต่งแม่ใหม่แล้วแม่นั่นขลาดมาย่านกูขายงัว
แต่งอีน้อยๆบ่
เออเอาอีหน่อยๆนะ
ผมยาวๆ
เออ
ปวดหัวลงรถ
ห่วยถอนตัว
ยังบ่ได้กินเหล้า
แล้วเป็นนำคนขับบ่กินนี่แหละ
เอาแล้วอยู่กันไปเถอะซ้ำตาย
แม่นบ่น้อ ไอ้นี่ไอ้เบี้ยคันได้หนูไปเนี่ยเด้อ ครับเดี๋ยวรออะไหล่มาเพิ่นประกอบก็น่าจะ ทำงานได้แล้วนะครับก็ เดี๋ยวเพิ่นทำงานแล้วไปลงนาผมผมจั่งสิไปรีวิวแล้วก็ไปขึ้นเทิงรถถ่ายนาให้เบิ่งนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ